ปึ๊บ บ้าง แตก บ้างแตก บ้าง ประมาณนี้ นั่น นั่น นั่นเงี้ยเลยครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะวันนี้มีผมทางนะ ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด BlueStacks เวอร์ชันใหม่นะครับซึ่งเวอร์ชันนี้ผมก็ไปลอง test มาแล้ว นะครับก็คือว่า มันก็เล่นลื่นนะครับบวกผมจะมาแจกการตั้งค่าอันใหม่ของผมด้วยนะครับซึ่งก็มีคนดูขอมานะครับว่าให้ผมแจกการตั้งค่าใหม่หน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแจก ให้นะครับก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยอัดคลิป Highlight เลยนะเพราะว่าเขาแยกคอมกับมือถือแล้วคือเซ็งมากเลย กดไปเจอแต่แบบบอทอะแล้วบอทแม่งยังโหดเลย ก็เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของผมเลยดีกว่านะ BlueStacks ที่ผมจะสอนโหลดก็เป็นเวอร์ชันนี้นะนี่นะ 5.4.100.1026 นะครับนี่นะผมก็โหลดมาแหละ แล้วก็ติดตั้งมันที่เรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าเลยดีกว่าการตั้งค่าใน Control Panel นะครับ NVIDIA <laughs> ผมก็เรียกสลับกันก็อันนี้ผมก็ อันแรกนะครับผมปรับเป็น อันนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็นสุดนะ สุดท้ายเลย Performance นะครับ ของทุกคนที่แรกมันอาจจะเป็นอันนี้นะให้เลื่อนมา Performance นะครับมันจะไม่แหลกนะ โอเคครับผมก็มาหน้าที่2นะครับก็คืออันนี้นะไอ้ Manage อะไรนี่ อันที่2แล้วก็ เนี่ยกดตรงโปรแกรมสำหรับใครไม่มีนะครับก็กดคำว่า add นะครับปึ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่านี่นะครับ BlueStacks Player ปึ๊บแล้วก็กด add ไป add มาปั๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเป็น อัปเดตการ์ดจอมาใหม่นะครับก็ <laughs> ไอแอปอัปเดต driver การ์ดจอแล้วมันก็ขึ้นแบบนี้เลยครับก็อันนี้ผมปรับอยู่ที่30นะครับ ก็กดโอเคไป ปึ๊บแล้วก็เลื่อนลงมานะครับไอ CUDA อันนี้ก็ ปรับเป็นการ์ดจอของตัวเองนะครับ ซึ่งทำไมมันไม่ปรับให้ผมก็ไม่ เอ้าแล้วทำไมมันให้ตั้งค่าใหม่หมดเลย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็ตั้งไปพร้อมกันเลยอันนี้ก็ปรับเป็น อันที่2นะครับแล้วก็เลือกการ์ดจอตัวเองนะ ปึ๊บแล้วก็ OpenGL ก็ปรับอันนี้นะครับการ์ดจอของตัวเอง อันนี้ High Quality นะครับก็ปรับเป็น High Quality นะ แล้วก็ VSync ก็ Off นะครับ แล้วก็ไอ้ Vision Frame Rate อันนี้ผมปรับเป็น2นะครับ ก็ประมาณนี้การตั้งค่าใน NVIDIA นะครับ ซึ่งอันนี้คือความคมของเส้นนะ ใครจะปรับแบบ ถ้าปรับสุดเส้นมันก็คมเกินอ่ะ <laughs> ผมก็ปรับ 30 แล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กด Apply ไปเลย ซึ่งผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยครับ คือ <laughs> ไม่ได้พูดนานไม่ค่อยได้อัดคลิปเดียว คือไม่ได้หาช็อตเลยอะ เกินไปเปล่า อันนี้ก็ตั้งค่าใน BlueStacks ผมนะครับ ก็ ประสิทธิภาพนะครับ ผมปรับเป็น High นะ 4 core RAM ก็ 4 กิกนะครับ อันนี้ Performance Mode ก็ ประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วเปิด High Frame Rate นะครับ ปรับเป็นไอ้240เลย ไอจอแสดงผลผมก็เล่น 1920x1080 นะครับ ความหนาแน่นก็ DPI BlueStacks นั่นแหละ ผมเล่นเป็น 240 นะครับ ซึ่งถ้าใครยิ่งปรับต่ำมันจะเมาส์มันจะยิ่งเร็วนะครับ ใน BlueStacks นะ แต่ถ้าแบบ DPI นอกเกม เอ้ย นอก BlueStacks ถ้ายิ่งปรับขึ้นมันก็จะยิ่งไว ประมาณนี้ <laughs> ผมอาจจะอธิบายงงหน่อยนะ ตรงกราฟิกผมก็ปรับแค่นี้นะ เป็น Hardware Rendering แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ได้ปรับเลย ความชอบผมก็เปิดแค่ให้อนุญาต Connect กับ Discord นะครับ ก็อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปิดนะ พอมันเปิดแล้วมันกด ESC ปั๊บ มันจะหน้าจอแบบ มาหน้าจอแบบเนี้ยทันทีเลย ถ้าเราเล่นหน้าจอใหญ่ ส่วน Connect กับ Discord ก็มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย มันจะ Connect กันประมาณนี้ คนอื่นเขาก็จะเห็นว่าเราเล่นอะไรอยู่ ถ้าไม่อยากให้เห็นก็กดปิดนะครับ ประมาณนี้ โทรศัพท์ก็ ASUS นะครับ ROG 2 เหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งอะไรมาก ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิว FreeFire ธรรมดาให้ดูนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็เล่น Free Fire Max ได้ด้วยนะ เขาแบบแก้ crash มั้ง crash ก็คือ crash คืออะไรก็ crash ก็คือการเด้งออก นะ ซึ่งผมก็ไปอ่านในเพจมาอีกทีหนึ่ง ในเพจ BlueStacks ก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าในเกมผมก็อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เนี่ยการตั้งค่า มุมมองนะครับ ก็ อันนี้เป็น0แล้ว42แล้ว50แล้ว69แล้วก็ อันนี้ใครจะปรับเป็น0หรือ50ก็ได้นะซึ่งผมปรับเป็น50แล้วมันเข้ามือประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็เปิดแค่ไอ้นี่นะ ไอ้ที่สับปืนด่วน <laughs> จำชื่อภาษาไทยไม่ได้ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เปิด no blood คือไม่แสดงเลือดนั่นเอง ก็คือถ้ายิงไป ถ้าสมมุติเราเล่นนอกวงใช่ไหมเลือดมันก็จะไม่ขึ้นมาหน้าจอ มันทำให้ไม่แหลกด้วย ก็ประมาณนี้ ส่วน นี้ก็ ไม่มีอะไร อันนี้ผมปรับเหมือนเดิม อันนี้ผมก็ปิดเงานะครับ ซึ่งผมไม่ชอบมีเงา มันดูรกยังไง อันนี้ก็ ถ้าเล่น 44 ผมปรับเสียงปืนเป็น2เสียงปืนใน 44 อย่างดัง ถ้าหา Highlight ผมก็ปรับเป็น 11 นะครับ ประมาณก็คิว อันนี้น่าจะใน 44 นี้ผมไม่รู้อะปรับ 84 ไปแล้วกัน อันนี้ก็เสียงไมค์นะ คนพูดนะ ปรับอยู่ 44 ถ้าไมค์คนอื่นเขาดังผมก็ลดเหลือ 20 ประมาณนี้ มันลดได้อยู่ ก็สำหรับปุ่มนะครับ การตั้งค่าปุ่มนะ แต่ผมจะบอกให้ นี่นะ ปุ่มอันนี้ก็เป็นปุ่มของผมนะที่ผมตั้งนะ ก็ประมาณนี้เลย นี่ ใครจะแคปไปตั้งตามก็ตั้งได้นะ อันนี้ผมตั้งไว้42 นะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วนแกน x แกน y ผมก็ นี่นะ ไอ แกน x 0.11 แกน y 2นะ บิต 2 นะ ปึ๊บประมาณนี้ นะแคปไว้เลยใครแคปทัน อ่ะประมาณนี้ ส่วน DPI เมาส์นะครับ DPI เมาส์ผมเป็นจอเล็กก็เดี๋ยว <laughs> DPI เมาส์ผมเอ้ยเมาส์ผมก็ใช้เมาส์ Signal WG 900นะ DPI ก็ 1,100 นะครับ นี่ผมใช้ 1,100 นะ ที่แรกใช้ 1,600 แต่ลดลงมา 1,100 นะ แล้วก็เปิดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ปรับเป็นสุดนะครับ แล้วก็กด apply ไป อันนี้ก็คือใครอยากแบบ ให้เมาส์มันช้าลงก็ปรับมาประมาณนี้ได้ผม คือถ้าปรับแบบตรงกลางใช่ไหม มันก็จะเป็น DPI ที่แท้จริงอะคือ 1,100 ของจริง แต่ถ้ามาปรับในนี้ อีกให้เมาส์มันช้าลง มันก็คือแบบนั่นแหละ <laughs> มันก็ทำให้เมาส์ช้าลงอ่ะผมไม่รู้อธิบายก็ประมาณนี้นะสำหรับการตั้งค่า เมาส์นะก็ DPI BlueStacks ก็ 240 นะก็ที่ บอกไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปมันยาว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป test ในโซนให้ดูนะครับว่ามันจะลากหัวได้ดีหรือเปล่านะสำหรับการตั้งค่าผมนะ ก็สำหรับ Highlight นะผมไม่รู้ว่ามันจะหาได้หรือเปล่านะ อันนี้พูดไปก่อนเลยเผื่อใครรอดูนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าหาไม่ได้ไงเดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกทีนะ เพราะมันแยกคอมในโทรศัพท์ <laughs> มันแยกคอมกับโทรศัพท์แล้วนะ ก็ ผมยังเซ็งอยู่เลย หาช็อตไม่ได้ โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับ เอ้า เนี่ยไอ้หน้าเนี้ยมันชอบปิดเองอะตั้งแต่อัปเดตมา ผมละเซ็งมากเลย ของแต่งปืนผมใส่ประมาณนี้ ดูนะตั้งค่าผม เอา นี่นะ ยิงก็ติดแดงอยู่นะ ดึงไม่ขึ้น เนี่ยนะประมาณนี้เลย มันอาจจะมีติดเหลืองนะเพราะซองผมเล่นไม่ค่อยชินอ่ะ นี่ประมาณนี้เลย แต่ส่วนมากมันติดแดงครับ มันติดเหลืองเพราะผมยิงไม่โดน น่ะมันชอบปิดเอง มาอันนี้ก็เป็นปืน UMP ครับ เนี่ยครับ การตั้งค่าผมก็ประมาณนี้เลย ส่วนมากก็แดงเนาะเนี่ย แดง2เม็ดก็ดาวแล้ว ถ้าเล่นจริงๆ ประมาณนี้ครับสำหรับการลากหัวนะ นี่แบบคนยืนเฉยๆนะเดี๋ยวเราไปเล่นแบบ จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าวงส้มไปยิง Desert ก็ประมาณนี้ ผมอาจจะยิงไม่ค่อยโดนนะ ไม่ได้เล่น Highlight เลยช่วงนี้ ดันแต่44 44ก็ดันก็เจอแต่ตึงๆนะ เนี่ยประมาณนี้นะ Desert มา อุ้ยตัว หัว ได้อยู่ อุ้ย ลากเลย สองหัวแหละสามหัว อุ้ย อุ้ย เอา อุ้ย ไม่เล่นอยู่พีแหละ ระยะใกล้ล่างมาดูเลย นี่สองหัวเห็นนะสองหัวก็ตายแล้ว UMP อ่ะ อุ้ย เกิน เกิน อุ๊ย ลืมไปไม่มีไอวอลโทษที คิดไล่เพลินไปหน่อย <laughs> เปิดอารมณ์วิ่งหนี โทษทีแล้วกันนะตัว ปึ๊บ บัง หัวแตก บัง หัวแตก บัง ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ถ้าใครอยู่นิ่งๆ โดนผมหมด บอก เควิล ถ้าที่ผมเล่นมามันก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ สำหรับเวอร์ชันนี้นะ ปั๊บ ปั๊บ อุ้ย โทษทีตัว บัง ยิงหัว หัวแตก โอ้ย โดนสวน เฮ้ย หัวหนึ่ง หัวสอง เอ้า ติดบาเรีย นี่ เอ้า เข้าหัวแตก สะเก็ดโดนตัว โอ้โผล่หัวมา มาดี มาดิโก ก็เดี๋ยวผมจะไปนะ เราเล่นสักสองตัวละกัน โอ้ย โดนบัง โทษทีแล้วกันนะตัว กดสมดแม็กเลยเมื่อกี้ นี่ ประมาณนี้เลย สำหรับ UMP ซึ่งผมชอบเล่นนะ มันรู้สึกว่ามันลากง่าย เอ้า ไม่ตายโดนหลอย ปึ๊บ แตก แตก เฮ้ย เจอละ นั่นนะ 3 เม็ด ได้ยินเสียง แตก เอ้า ตัวหลายหลัง อีกตัวแล้วกัน คือถ้าใครเล่นบิต2ต้องรีเมาส์บ่อยๆนะ อันนี้ผมพูดเลย มันเกี่ยวกับบิตนะ <laughs> เอา ที่เมาส์หลอนๆเกี่ยวกับบิตนะ บิต2ต้องรีเมาส์บ่อย แต่ผมรีจนชินแล้ว นั่นไง นั่นไงโดนหลอยหลัง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> โดนแต่หลอย โอเคครับผมก็จะสรุปให้ฟังนะครับ ซึ่ง ผลการสรุปก็คือว่าเวอร์ชันนี้มันก็ลื่นอยู่พอสมควรครับ ซึ่งถ้าผม ไปเล่นแบบไม่อัดคลิปอะก็ลื่นอยู่ แต่อัดคลิปมาทำไมมันดูแหลกๆก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าคนดูจะลื่นหรือเปล่าแต่ผมดูมัน เหมือนกระตุกนิดเดียวแต่ถ้าไปเล่นจริงๆอะไม่กระตุกนะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการลากหัวผมก็ให้ค่อนข้างแบบที่จะ ปานกลางนะไม่ถึงกับง่ายมากนะ ก็ประมาณนี้ หรือผมไม่ชินกับ DPI เมาส์ช้าก็ไม่รู้เพราะผมเพิ่งเปลี่ยนแค่ ไม่ถึงเดือนเลยมั้งมันเล่น 1,100 อะ จาก 1,600 อะ ก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกันครับคนดู ก็ฝาก กดซับไว้เยอะๆด้วยนะครับถ้าผมมีการตั้งค่าใหม่ๆก็จะมาแจกนะครับก็ ไปแล้วครับไว้เจอกันครับคนดูบ๊ายบาย